ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆ เมื่อเช้านี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ลำดับต่อไปข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาตามที่คณบดีแต่ละคณะ และสำนักวิชาจะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn University สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท นิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นายกนกอมรปฏิพัฒน์ นางสาวรัตยากาญจนาพินโยกุล นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกัลยาพลอยไสงาม นางสาวคณิษฐาอินทจักร จักรพันธ์ชูสง นางสาวจัสมินพิชาโจอัส นายจิรภาสเยาวธานี นางสาวจิราภาเขมาเบญจพล นางสาวทิติวรยาไทยมงคลรัตน์ นางสาวณัชชาจริยธรรมานุกูล นายณัฐกรจุลสอน นางสาวณัฐรินีพร้อมวงศ์ นางสาวทัศนวรรณมานสวิน นายธนพลคันทรง นายธวัฒน์เวสตัน นายทาวินแจ่มแจ้ง นางสาวปณชนกฤทธิโสม นางสาวประพิชยาวัฒนไกร นางสาวปานิสราจันนวล นายปิยพัฒน์ดอนจันแดง นางสาวพุษชางามจรัสกชกร นางสาวพริ้งพัทรากฤษณโลม นางสาวพิชชาภาเหาตวานิชลิ่มสกุล นางสาวพิชชาภาพุทธจรูน นางสาวพีรดาไพศาลนรเสรี นางสาวภคินีลาภเจริญ นางสาวภัทรศรหัวใจฉ่ำ นางสาวมัธยาธานี นางสาววรรณการสุวรรณมุก นายวรัญยูสิริวัฒน์ นางสาววริษฐาศรีช่วย นายวโรดมชมท่าไม้ นางสาววรรณวิสาเวชประสิทธิ์ นางสาววิริยาเบญจรงคพันธ์ นางสาวสลินตันวิสุทธิ์ นางสาวศิรพัฒน์สอนชีพบริสุทธิ์ นางสาวสุพนิดาจันกระจ่าง นางสาวสลิสาทีคกุล นางสาวศิลาวันพนสวัสดิ์ นางสาวสุชัญญาวัฒนศักดิ์ประภา นายอนิวัฒน์แสนโกสิก นายอรรถพรปานกลัด นางสาวอลิสาธรรมจักร นายอิสรีลาวัง นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกนิษฐากฤษณพุก นางสาวกฤตยาผลวานิช นางสาวกุณนิตาบุญนาค นางสาวเกวลีแต้ประเสริฐ นายจรินเจมมี่วอง นางสาวชนิการพรามณโชติ นางสาวชัญญานุชวิริยยุทธมา นางสาวชาลิสาศรีรัตนะ นางสาวซูจินเฉิน นางสาวยานิสารัตนธรรมาส นางสาวฐานิสาโคชสิงห์ นางสาวณัฐมนวีระวุฒิวงศ์ นางสาวณัฐวลัยภาคภากร นางสาวธนพรรามกุล นางสาวธัญชนกจงสุกิจพาณิชย์ นายนนทพัฒน์สิริสุทธิเดชา นางสาวนพณัฐเปลี่ยนปาน นางสาวนภัสวรรณคัมภีริชยา นางสาวนภัสสรจิตประภัย นางสาวณัฐมนลมภาพร นางสาวนันทไทยบัวเลิศ นางสาวบุญยิตาปลื้มสืบกุล นางสาวปันดาอินทุภูติ นางสาวพัชรพรถาวรพิชยชัย นายพีรณัฐหล่อวงกมล นายพีรวัตรลิมปีสิริสัน นางสาวมัชชิมาคเชน นางสาวรัชยาสรนาคม นางสาววรินทร์เตชะรักพงศ์ นายวิชยุทธสุวรรณวัฒน์ นางสาวสรุตาจิตขจรเกียรติ นายศิรพงศ์สุภัทรเศรษฐ์ นางสาวสุภาวีปาลิศรีโรจน์ นางสาวสมิตาเตชะพันธ์พิสุทธิ์ นางสาวสลิลาธรรมวัน นางสาวสุชานาถตั้งสิทธิธรรม นางสาวสุพนิษฐ์ดิษยนันท์ นางสาวอิสริยาสุภัยบูลย์พิพัฒน์ นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2 นายกิติทันสิริพัฒนาจิรภักดิ์ นางสาวจิราภาอุทิสานนท์ นางสาวเจตนิพิษประภารัตน์ นายชยพลมาลานิยม นางสาวชลัชชาศิลปะวิลาวัน นายชวรัตน์พินิจรอบ นางสาวยานิสารุ่งแสง นางสาวฐานิดากิจแก้วพานุพงศ์ นางสาวณัฐบงกฎชยรักษ์ นางสาวณปภัสแย้มเกษร นางสาวณัฐพรศิวะสุภการ นางสาวณัฐศินีเจนโสพล นางสาวนิชการพักไพริน นางสาวตะการตาวิวัฒนอมรชัย นางสาวตรีนาถปลั่งพินิจกิจการ นางสาวทยาดาอธิบดีวงศ์ นางสาวธัญธรบุญสิริ นางสาวนพนันท์หิรัญสถิต นางสาวนภศรประจำเมือง นางสาวปณิตาจันทรโคลิกา นางสาวปริยากรฉัวสิริพัฒนา นางสาวพรปวีแสงโพธิรัตน์ นางสาวพลชาโชติช่วง นางสาวพัฒนีวาสนาสุริยพงศ์ นางสาวพิมรวีพิสุทธิพิบูลวงศ์ นางสาวพัฒนรีพิลมโชติสิริ นายพัสวัฒน์สกุลเลิศศิลนันท์ นางสาวพิญญาเอกวานิช นางสาวมยุรดาแก้วประเสริฐศิลป์ นางสาวมาภาชัยวุฒิวงศ์ นางสาวรสิตานาคป่า นางสาวรัชพรอภิญญาพิพัฒน์ นางสาววชิรยาทองคณารักษ์ นางสาววรินทร์สิรินอก นางสาววาริยาอย่าง นางสาววาสินีท้วมเล็ก นางสาวเวโรนิคาปากาโน นางสาวสรันพรจักรานุรักษ์ นางสาวสมิตาบรรยงกุล นางสาวสาธิดาเลาหศรีวิจิตร นางสาวสิบดาวลักษมนาภา นายสิริวัฒน์ตุ้มทอง นางสาวศรีดังแก้วเกียรติขจรจำเริญ นางสาวสุดาหนอกกระโทก นางสาวสุรภาแก้วขาว นายเศรษฐวุฒิอินบุญ นางสาวอดิสากิจประสิทธิศรี นายอาทิตย์เจียมเจริญพรกุล นางสาวอสุกะโยชิดะ นางสาวอิงพิสาจารุพงศกุล นิเทศศาสตร์บัณฑิต นายกฤษอรัญญการนนท์ นายกวินปัจฉิมกุล นางสาวกัญญาณัฐโชติวัน นายเขตโสพล โสพลหิรันลักษณ์ นางสาวจิตนาถวงศ์อนันต์ศักดิ์ นางสาวจุฬาลักษณ์ปรีชา นายชลธีสงวนเลิศฤทัย นางสาวชาลิสาตึงจิตวิลาส นายฐานทัศน์พิพัฒนวงศ์ นายทิคำพรธรรมเที่ยง นายนวิภาสสุทธิชนสกุล นางสาวณัฐฐาฤทธิ์วีระเดช นางสาวณัฐนรีสุพันธวงศ์ นางสาวณัฐภัสสรเชษฐวานิช นางสาวนิชาภาขจรโกวิท นายธนพัฒน์ทองวัฒนานนท์ นายทิติพันธ์ศรีนามวงศ์ นายทีทัศน์เอื้ออารีสุขสกุล นางสาวนิชานันท์ปัญญาภวกุล นางสาวนิตยาเตชะชนิตานนท์ นางสาวปวริศาพรหมชาติ นางสาวพิมชนกลิมวิจิตรวงศ์ นางสาวแพรพลอยอักษรดี นางสาวภูสนิสาปิติธนสารสมบัติ นายรวิพาสมณีเนตร นางสาวรินรดาบุรม นางสาวริปิกะฮามุโระ นางสาวลิต้าบุญส่ง นายวณิชวงศ์สุกร นายวรกฤษชัยสถาพร นายวัศวัฒน์ภูลลาภ นางสาววลิศลาปิยนพรัตน์ นายศิวกรเลียวกายสุวรรณ นางสาวสิตาภาสุขเจริญไกรศรี นางสาวสุพิชยาบุญเจริญรุ่งเรือง นางสาวอธิชาธนัญญาพิสุทธิ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายณฐนนท์ วันทยวาส ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2563 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า โลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมากอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐาน เช่นความมั่นคงทางอาหาร อันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจการเมืองการทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดี จะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคง ประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไป ความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆ ย่อมอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐาน ซึ่งจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้น การศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลัก หรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการด้านต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงขั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรมให้ได้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดและเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็น บัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถสมกับที่ได้ร่ำเรียนรับการอบรมใน Chulalongkorn University แห่งนี้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทั้งปวง มีกำลังปัญญากำลังกายที่สมบูรณ์ มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่ของบัณฑิตได้อย่างเต็มที่เพื่อความสุขความเจริญของประชาชนและประชาชาติไทย และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมอยู่ณที่นี้มีความสุขความเจริญทั่วกัน
พุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน โนพระภูมิบาลบุญญาริเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย